นี่แหละนะครับ จากที่ผมกลับบ้านไปหลายคนนะครับ บอกว่า บางคนอิจฉานะครับ บอกว่าเป็นขี้ข้าทำงานที่เมืองไทยนะครับ จริงๆ แล้วนะครับ คำว่าขี้ข้าไม่มีแล้วนะครับ ขี้ข้าคือทำงานแล้วไม่ได้ค่าจ้าง อันนี้นะครับพี่ๆ ผมซื้อมาจากพ่อค้านะครับ พ่อค้าคนกลางนะครับ ก็คือเพิ่นทำรถขายนะครับ แต่พ่อค้าก็แนะนำดีๆ นะครับ ก่อนจะซื้อควรดูนะครับ เล่มว่าสีตรงกันไหม เพิ่นบอกนะครับ แล้วก็เลขจักรเลขถังนะครับ ตรงกันไหมนะครับ เพิ่นบอกว่านะครับ ก่อนจะซื้อรถเราต้องดูแบบนี้นะครับ คือว่าเพิ่นแนะนำดีมากๆ นะครับ ถ้ามันไม่ตรงนะครับ มันจะเกิดปัญหาเวลาเราไปต่อ พ.ร.บ. นะครับ หรือว่าไปเสียภาษี สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นะครับ ที่ทำงานนะครับ เพิ่งไปรับน้องแบงค์มาจากโรงเรียนนะครับ ผมก็ได้เตรียมนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ ไว้แล้วนะครับ ที่จะไปรับไปส่งน้องแบงค์ที่โรงเรียนนะครับ วันนี้ก็มาชมนำกันนะครับว่าคนลาวนะครับ ที่ว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ที่เมืองไทยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ซื้อได้ไหมแบบนี้นะครับ มอเตอร์ไซค์ที่ไทยนะครับ แพงไหม ดีไหม แบบนี้นะครับ เฮาก็ไปรับชมนำกันนะครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ผมซื้อมาโดนเติบแล้วนะครับ ตั้งแต่ยังไม่ทำใบขับขี่นะครับ เพราะว่านะครับ ก่อนจะได้มอเตอร์ไซค์มานะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ คิดว่าจะขับได้เลยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ขับได้ก็จริงนะครับ แต่ขับไปในซอยใกล้ๆ นะครับ ถ้าเฮาออกถนนใหญ่อีหยังนะครับ เฮาก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายของเมืองไทยนะครับ ดังที่ผมก็ได้ความรู้มานะครับ จากซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ต้องมีใบขับขี่ก่อนนะครับ เพิ่นก็แนะนำนะครับ คนที่ขายนะครับ เพิ่นก็แนะนำนะครับ ต้องมีใบขับขี่ก่อนนะครับ ถึงจะเอาไปใช้งานได้นะครับ ผมก็นั่นแหละ ผมจึงไปทำใบขับขี่ให้มันถูกต้องนะครับ ผมก็พร้อมที่จะเคารพตามกฎหมายของเมืองไทยนะครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ ซื้อมาในราคานะครับ 10,000 บาทถ้วนนะครับ พี่ๆ ถือว่า บางคนก็อาจสิว่ายังแพงอยู่นะครับ ฟีโน่รุ่นเก่าเลยนะครับ เก่า แต่ว่านะครับ เครื่องยังดีนะครับ สตาร์ทติดง่ายแบบสบายนะครับ แต่สภาพก็โดยรวมก็ถือว่าเก่านะครับ คนลาวนะครับ ถ้าอยากซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็อยากซื้อเป็นชื่อเจ้าของต้องมีใบขับขี่นะครับ ถึงจะโอนได้นะครับ ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ผมก็ยังแบบโอนลอยอยู่นะครับ ยังแบบ ยังบ่เป็นเจ้าของ ยังบ่เป็นຊື່ผมนะครับ ประมาณวันหยุดพู้นแล้วนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเป็นชื่อนะครับ เอกสารนะครับของมอเตอร์ไซค์ก็จะมีนะครับแบบนี้ นี่คือเล่มนะครับ พ.ร.บ. ก็ยังไม่ขาดนะครับ คันนี้นะครับ 10,000 นะครับ เอกสารพร้อมโอน แล้วก็ พ.ร.บ. ยังไม่ขาดนะครับ อันนี้ก็ต่อ พ.ร.บ. ทุกปีนะครับ นี่เอกสารที่ว่าต่อ พ.ร.บ. นะครับ กะประมาณ ตอนนั้น 690 ประมาณนี้แหละนะครับ พ.ร.บ. นะครับ ใช่ไหมนะครับพี่ๆ อ๋อ พ.ร.บ. 100 กว่าบาทนะครับ มันมีประกันด้วยนะครับ ประกันอุบัติเหตุนะครับ 600 กว่าบาท อันนี้คือเอกสารนะครับ ที่โอนเอาไว้ในเบาะรถ มันเปียกนะครับ แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ มันเปียกนะครับ อันนี้คือเล่มนะครับ เจ้าของรถ อันนี้คือยังต่อได้นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ วันหยุดนี่แหละผมจะไปทำอีกนะครับ ทำการย้ายเลยนะครับ ย้ายมาเป็นแบบของผมเลยนะครับ อันนี้คือนะครับ ยังอยู่วันที่ 19 มิถุนานะครับ 68 แม่นบ่นะครับพี่ๆ อันนี้คือหมดนะครับ ถ้าถึงวันที่ 19 นี่ก็คือหมดแล้วนะครับ สำหรับภาษี กับวันที่ 18 หยุดงานพอดีนะครับ ทันเวลาอยู่นะครับพี่ๆ อันนี้คือซื้อมาในราคา 10,000 บาทนะครับ ถือว่าสภาพทางนอกนะครับกะโอเคนะครับ สีสดใสนะครับ เพราะว่าผมอยู่ล้างรถนะครับ ผมก็ขัดเอง บางทีก็ขัดเองได้นะครับ สียังใหม่อยู่นะครับ แต่ว่าเครื่องก็ยังโอเคนะครับ มันไม่มีที่ติดเลยนะครับพี่ๆ อันนี้มันที่ยันเท้าไม่มีนะครับ ที่สตาร์ทเท้าไม่ได้นะครับ มีแต่ใช้นี่เลยอย่างเดียวนะครับ ถ้าแบตหมดก็จบ แต่ว่านะครับ ซื้อตามงบประมาณนะครับ มันก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่ว่าเฮาเบาเนี่ยมันอยากดับนะครับ ต้องตั้งกำลังตีขึ้นอีก แต่ผมไม่ได้ตั้งนะครับ ผมเอาเท่านี้นะครับ มันก็ติดเบามากนะครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียง เห็นบ่ ถือว่าเครื่องนี้ยังโอเคมากนะครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ แบบนิ่งมากนะครับ คาบูแบบนิ่งนะครับ ภายนอกไม่เท่าไหร่นะครับ ที่ผมต้องการก็คือเครื่องมันดีก็โอเคนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟเลี้ยวสองข้างติดนะครับ ข้างนี้ก็ติดนะครับ แล้วก็ข้างนี้ก็ติดนะครับ สองข้าง แต่แตรก็ดังอยู่นะครับ แตรดังอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ เพราะว่า <laughs> ขับรถที่เมืองไทยนะครับ ไม่ใช้เสียงแตรนะครับ ผมไปเรียนมานะครับ ที่คุณครูที่โรงเรียนเพิ่นก็บอกนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เพิ่นไม่ให้ใช้เสียงแตรนะครับ คนไทยไม่ชอบ คุณครูที่นั่นก็บอกจริงนะครับ สอนทุกอย่างนะครับ แต่ก็ระเบียบกฎหมายออกมาใหม่นะครับ เริ่มปฏิบัติ 1 มิถุนายนนี่นะครับ ก็คือใส่หมวกกันน็อกนะครับ นี่แหละนะครับ จากที่ผมกลับบ้านไปหลายคนนะครับ บอกว่า บางคนอิจฉานะครับ บอกว่าเป็นขี้ข้าทำงานที่เมืองไทยนะครับ จริงๆ แล้วนะครับ คำว่าขี้ข้าไม่มีแล้วนะครับ ขี้ข้าคือทำงานแล้วไม่ได้ค่าจ้างนะครับ อันนี้คือผมอยู่เมืองไทยนะครับ ใช้ชีวิตก็สบายนะครับ ทำงานก็รับตังค์นะครับ เจ้านายก็ใจดีนะครับ วันนี้ฝนตกที่ร้านนะครับ รถไม่เข้านะครับ ก็คือฝนตกรถไม่เข้านะครับ ก็สบายไปอีกนะครับ นายจ้างผมไม่มาหรอกครับ มีแต่ผู้จัดการนะครับ หรือว่าลูกพี่ผมนะครับ ก็ใจดีนะครับ นายจ้างจะมาแค่จ่ายเงินเดือน เติมของ ของหมดนะครับ แบบว่าโฟมล้างรถ โฟมล้างรถหมด น้ำยาทาล้อหมด อะไรแบบนี้ เพิ่นจะมาสั่งเพิ่น เพิ่นก็เติมให้นะครับ เติมมาส่งนะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นจะไม่มาที่ร้านนะครับ ถ้าของไม่หมดนะครับ ถ้าไม่มาจ่ายเงินเดือนนะครับ ก็อยู่กันไป มีแต่หลายคนนะครับ อยู่ที่นี่ ลูกน้อง 10 กว่าคนนะครับ อันนี้คือนะครับ จากที่ว่านะครับ เป็นขี้ข้าทำงานไทยนะครับ วันนี้ก็ซื้อเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่านะครับ บางทีผมก็อาจใช้ขี่ไปในการถ่ายทำคลิปด้วยนะครับ ถ้าเฮาซื้อใหม่ก็กลัวมันหาย แล้วก็รถที่ซอยก็มีหายด้วยนะครับ ที่คันใหม่ๆ ที่ห้องเช่าผมมันเคยหายนะครับ ถ้าคันใหม่ๆ สวยๆ นะครับ มันหาย แล้วก็ตำรวจไทยก็ตามเก่งอยู่นะครับ ตามดี แต่มันก็ต้องใช้เวลานะ บางทีเราอยากใช้นะครับ แบบนี้ใช้งานทุกวันนะครับ ขาดไป 4-5 วันก็เสียเวลาเรานะครับ อันนี้คือมันนิ่งมากนะครับพี่ๆ ซื้อมา 10,000 พ.ร.บ. ยังครบนะครับ เอกสารใบโอนเพิ่นกะให้มาในนี่นะครับ เดี๋ยววันอันนั้นเลยนะครับ เพราะว่าใบขับขี่ผมก็ทำมาแล้วนะครับ วันนั้นวันหยุดนะครับ ก็จะไปโอนนี่ครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เป็นปึกเลย เอกสารประมาณห้าหกแผ่น เหลือเชื่อนะครับ มอไซค์คันเดียวนะครับ เอกสารเพิ่นเต็มเลย เอาไว้รับน้องแบงค์นะครับ ไปโรงเรียนนะครับ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบนะครับ ถ้าคนลาวนะครับที่อยู่เมืองไทยนะครับ อยากซื้อรถที่ประเทศไทยนะครับ ก็ต้องสำคัญก็ต้องมีใบขับขี่นั่นแหละครับ ถ้าเฮาบ่มีใบขับขี่ เฮาก็ซื้อได้นะครับ เป็นโอนลอย หรือว่าใส่ชื่อคนไทย หรือว่าใส่ชื่อคนที่เพิ่นมีใบขับขี่นะครับ แบบนี้มันก็บ่เป็นของเฮานะครับ เฮาก็บ่มั่นใจนะครับ บ่รู้นะครับ ถ้าคนเฮาบ่มั่นใจ เฮาก็ใส่ชื่อเพิ่นได้ยากนะครับ โอนย้ายลืมถามพี่ๆ นะครับ แพงอยู่บ่เนาะ เวลาไปย้ายชื่อเขานะครับ นี่คือยังไม่เป็นชื่อผมนะครับ วันหน้าเราก็จะไปย้ายนะครับ ประมาณเท่าไหร่เนาะ 1,000 กว่าบาทหรือจั่งใดนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นคาบูนะครับ เมืองไทยเขาจะใช้ของยามาฮ่านะครับ ส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมนะครับ เขาจะใช้พวกฮอนด้านะครับ อันนี้นะครับพี่ๆ ผมซื้อมาจากพ่อค้านะครับ พ่อค้าคนกลางนะครับ ก็คือเพิ่นทำรถขายนะครับ แต่พ่อค้าก็แนะนำดีๆ นะครับ ก่อนจะซื้อควรดูนะครับ เล่มว่าสีตรงกันไหม เพิ่นบอกนะครับ แล้วก็เลขจักรเลขถังนะครับ ตรงกันไหมนะครับ เพิ่นบอกว่านะครับ ก่อนจะซื้อรถเราต้องดูแบบนี้นะครับ คือว่าเพิ่นแนะนำดีมากๆ นะครับ ถ้ามันไม่ตรงนะครับ มันจะเกิดปัญหาเวลาเราไปต่อ พ.ร.บ. นะครับ หรือว่าไปเสียภาษีแม่นบ่นะครับพี่ๆ ผมก็บ่เข้าใจปานใดนะครับ เรื่องนี้ก็อีก 2-3 วันข้างหน้านะครับ ผมก็จะไปศึกษาเองนะครับ ว่าเพิ่นต่อแนวใด ส่วนใหญ่นะครับ ผมอยากรู้อะไร ผมก็เดินไปถามแบบถึงร้านเลยนะครับ เหมือนที่ไปทำใบขับขี่นะครับ ผมก็ขับรถไปโรงเรียนเลยนะครับ ไปถามเลยว่านะครับ สามารถเรียนได้ไหม เอกสารอะไร เพิ่นก็แนะนำนะครับ เมืองไทยเพิ่นจะ ถ้าเฮาบ่รู้จักหยังนะครับ ทุกสถานที่นะครับ เพิ่นจะให้คำแนะนำดีๆ นะครับ ก็เหมือนกันกับซื้อรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ เพิ่นก็ให้คำแนะนำดีๆ นะครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับ ยังไม่มีใบขับขี่นะครับ ก็ซื้อได้ แต่ว่ามันเป็นโอนลอย เพิ่นว่าแบบนี้นะครับ ถ้ามีใบขับขี่ก็พร้อมที่จะย้ายหรือว่าโอนมาเป็นชื่อเฮาได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผมก็พาพี่ๆ นะครับ รับชมส่ำนี้นะครับ ถือว่าสภาพโดยรวมก็มันโอเคสำหรับผมนะครับ ถ้าไปบ้านผมนี่นะครับ รถที่ว่าของไทยนะ บอกได้เลยนะครับ มันจะราคาสูงกว่านี้นะครับ ถ้ามีเอกสารอะไรนะครับ เขาจะชอบรถไทยมากกว่าของจีนนะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมครับ พี่ๆ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ